Can't escape from crossing fate. Fight!
展開します。やらせませんわ。アイスシャード。はい、倒れなさい。アイスシャード。
โอ้โหแม่งดันออก
เอาเลย ไหนดูดีเท่าไหร่ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีเกียรติแม่งดันไม่ได้
โอ้
อ้าวเหี้ยข้างหลังกูตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โอ้พอตัวหน้า
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงแม่งเฮ้ย เออเรียบร้อย ไอ้เหี้ยท่าแม่งสั้นดี น่าจะกดอีกท่าหนึ่งแทนแม่งเลย เอ้าแม่งเอ้ย
อยู่นี่ บัฟก่อน
ตายเลยเหี้ยแรงแรงจัด
ไอ้ยาบัฟทีแม่งแรงแรงขนาดนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจอะไร โอ้โอ้บัฟหาย
เอ้า
เอ้า โอ้ โอ้ยเหี้ยสวนโอ้ยไอ้เหี้ยใครสวนทันวะเนี่ย
โอ๊ย
เอาเหี้ยกดผิด
โอ๊ย ไอ้เหี้ยเตะเตะขัดตลอดไอ้เหี้ยแม่ง ออกท่าลอยได้ไงวะเมื่อกี้กูเตะขัดมันอยู่ไม่ใช่เลย เอ้าเหี้ยโดนแค่อาคาสึกิ
ร้อย
โอ้ย โดนยาวเลย ตายแล้ว
โอ้ เฮ้ย
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ้าแม่งกันได้ เออ
อืม
ไอ้เหี้ย ลากให้หมดแม่งท่าหลบท่าอีก <chuckles>
<laughs>
แม่งหลบท่าพอดีด้วย
เฮ้ย เอ้าเฮียอ้อ ปั๊มก่อน โอเคได้ละ
เอาขึ้น
เฮ้ย โอ้ยเฮีย เอ้าเฮียฝั่งต่อหน้ากู
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังมันต่อได้เลย
เอา
เฮ้ยอยาไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยชิบ
เอา
เออ ไม่ได้รีบกดตีเลยเหี้ย
これなまださせない。やだ
เฮ้ยเหี้ยลืมไปไม่ใช่นี่นี่หว่า
やややまだよ。クイックドロー
โอ้
お願いスラッシュ。これなら楽しみです。なぎ払う。これなまだよ。
ผิดพลาด โอ้
回避する。
ยากร
よろしく。やはあ飛べ上よ。ここまでです。ブルーの放て。制限開始。お願いします。
เอาเหี้ยตัวจับ เออเออ
เอา โดดไปตีต่อไม่โดนได้เฉยเยอะ
ปั๊ม
回避します。回避します。
เฮ้ย
เอ้า
お願いします。まだ
เอา ไอ้เหี้ยตีติดโซดาคนเยอะ
この程度ここまでです。本気です。
く参り
回復いたします。
回避します。状態復帰。
ว่าแล้ว
เอ้า
บัฟก่อน
行きます。回避します。本気ですか。うん、力を。
คาตากิ เอ้าไอ้เหี้ย พุ่งเลยทุกทุกดอกไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนจับก่อน
ตัวนี้แหละ
อ๋อ
โอ้ยอัปเปอร์ โอ้ยอย่าละเอา
กูจะตาย
เอาแม่งตีล่างมันโอ้ ตายก่อน เอา เอา ไอ้เหี้ยอะไรวะ แม่ง หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังแบบเอ้า กด cancel หลบกันทีสองทีทีสองทีเลยแล้วแม่งก็มั่วๆกันตรงนู้นเลยแบบอะไรวะเนี่ย เอา what the
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยไม่ทัน
เอ้าไม่โดน
ตอนตอนแรกนึกว่าจะโดนเลยนะ
ต้องกดสี่เหลี่ยมนี่หว่าไม่ใช่กดสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันจะเลยหน้าไปนิดนึง เอ้า เอา what the โอ้ what the เออ โอ้เหี้ยพุ่งไม่โดนอีกแล้ว
เรียบร้อย
ไม่โดนไอ้ตัวร่างปลอมนั่นเลย เออ
อันนั้นล่างปอพี่
เออโดนร่างปลอมไงนู้นร่างจริงแม่งเลย เออ เรียบร้อย เปลี่ยนตัว เอาเอา ไอ้เหี้ยปล่อยท่าออกเขาไป โอ้
โอเครู้แล้ว
เอ้าผิดท่าเรียบร้อยอ่า แม่งเลย
โอ้ย
อืม
ไปกินแล้วล่าง เคาน์เตอร์
เฮ้ย
โอ้ยยิงไม่ทัน โอ้ยเหี้ย
เอาไม่โดน
ไม่โดน
เอาโดน โอ้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ฟันเคาน์เตอร์ไม่หลบไม่พ้นแม่งแล้วแม่งกดพร้อมกับท่าพอดีด้วย
โอเค
เรียบร้อยกดผิด
อืม โอ้ย
โอ้ เอา อื้อหือ เอา
<laughs>
กดถอยหลังแล้วแม่งไม่ยอมบล็อกให้เพราะแบบมือมือไปทัชแบบปุ่มเบาๆนิดเดียวคือแม่ง <chuckles> บล็อกบล็อกออก
ออกท่าให้เลยผิดผิดท่า
เอ้ยอื้อหือ
มันเลยเลยมันเลยเลย อือ
เอ้า
อ่ะอ่ะ โอ้เหี้ยด่าด่าแม่งก็ยาวพอๆกันแล้ววะ
อุ๊ยอื้อหือ เอ้า เฮ้ย แย่แล้ว
แคส
อา โอ้ <chuckles> โดนเตะล่าง
อือ
เอื้อ อุตส่าห์กระโดดไปกลางอากาศ ไอ้เหี้ยแม่ง วิสุดท้ายแม่งเสือกลงโดนเท้าอีก แม่งเอ๊ย
โอ้โอ้ เปิดมากูโดนเลยโอ้ห้าพัน ไอ้เหี้ยกูผิด ไอ้เหี้ยแรงอยู่เนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย แป๊บ
โอ้ โดนเตะคู่เลย
เปลี่ยนก่อนไอ้เหี้ยจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยเอาท่าไม่ติดเฮ้ย
อ้าว อ๋อ เฮ้ย
โอ้ยอือ
อา เรียบร้อย เป็นบล็อกงั้นเหรอเนี่ย เออ
เฮ้ยเลยอือ
โอ้ เคาน์เตอร์อีก อ้าว
ปล่อยปล่อย
น่าจะกดถอยหลัง ไอ้เหี้ย กดท่าลืมไอ้ ไอ้ท่าแรกไม่
ปล่อยปล่อยดาบไปแต่ดาบมันช้าไงมันไม่ได้แบบ
เออ ปล่อยดาบแม่ง ดาบแม่งช้ากว่าจะปล่อย
เฮ้ยเหี้ยโอ้สวนไม่ได้อ๋อ ไอ้เหี้ยอันนี้มันช้าด้วยมันลืม โอ้ย
เฮ้ย
เออ เฮ้ยเหี้ย โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ยโอ้
เปลี่ยนตัวก่อน อื้อฮือ เกือบแล้ว
โอ้
โอ้ ไม่ถึง
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเลยแดงคู่แล้วโอ้โห โอ้โห เออ
อืม โอ๊ย โดนเตะ โอ้ อุ๊ย
ไอ้เหี้ยกูตายละ เฮ้ย
อ้าว ไม่โดน โอ๊ย พลาด โอเค หมดแล้ว แต่แม่ง จะ จะพอไหม?
เอาไอ้เหี้ยเออ
ไม่พอก็เราพอแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์ต่อไอ้เหี้ย
อืม
เหี้ยเมื่อกี้กะเมื่อกี้แม่งเหี้ย เกมมาแทงปุ๊บกูจะสวนเลยอ่ะ
กาดเมื่อกี้ กาดเมื่อกี้อาจจะไม่เคาน์เตอร์แต่กดท่าต่อแต่ไม่ เสียวว่าจะท่าจะ เสียวจะเป็นท่ากำลังคิดอยู่จะขึ้นหรือลงแค่นี้
อ๋อ
ถ้าลงก็ถ้าลงก็เมื่อกี้อยู่ใกล้เกินก็โดนอาจจะโดนตีขัดได้เลย ลุ้นกับเคาน์เตอร์อันเดียวเมื่อกี้เนี่ย
โดนคู่ เฮ้ย
เอ้า แม่งบล็อกได้ด้วยโอ้ย เอา
โดนโดน partner
แม่ง partner มาบังให้
โอ้
เอ้า
ไม่ถึง
ไอ้เฉย เอา partner แม่ง
โอ้โอ้ เฮ้ยเอาแคส เออ
เฮ้ย
ทางทางไหนไอ้ยี่ผิดทางโอ้ เฮ้ยอย่ามาจับ
โอ้ยตายแล้ว อือ
เฮ้ยยังไม่ทัน
อุ้ย อือหือเหี้ย ฮะ
ไฟ
กดไฟพลังมันไม่มีแค่ไม่แค่ไม่คลื่นเดียวเองไงไม่ใช่สองคลื่นเลย <chuckles> หรือสองคลื่นแม่งดีเลย เวนเอ้ย เอ้า แม่งติดดีเลย
เอายี่หักเลยเหรอ เฮ้ยจัดโอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้า
อือ
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนด้วย
เอ้า
โอ้ไม่ถึง
เอ้ยเอาไม่ต่อวะ โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอตัว
ไอ้ ไอ้เหี้ยทาไม่ดีแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้ววะ
โอ้ยจ้า
เฮ้ย ไอ้ไอ้เหี้ยหลุดเฉย เฮ้ยจับ
จับแม่งเลย
เออ เออเออตายแน่กูอ้าย
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยตอนแรกนึกว่าจะไอ้นั่นไอ้เหี้ยจับเฉย อ่าไปโดน
เอ้า ไม่โดน ลงมาลงมาตรงกลางตัวนะแต่ไม่โดน
เฮ้ย ฮะโอ้ ไอ้เหี้ยไม่ถึง
เออดาบตัด
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเคาน์เตอร์หาโอ้ยเหี้ยโอ้ยเอาไม่ถึง
ของไม่ถึงอ๋อ เอา ขาขาถึงเนี้ย
ไม่ถึง
โอ้
โอ้เคาน์เตอร์
โอ้ เฮ้ยชิบหายแล้ว อืม
โอ้โอ้ โดนด้วยเว้ย
มาวัดกันเลยโอ้
<laughs> ได้ได้ได้ ไอ้เหี้ยกูไม่ติด
เอาเชี่ยไม่ถึงไงวะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ทันอีกอะไรวะ
เอ้าไม่ ทามหมดอีกโอ้ยเอ้ย แพ้ละ เอ้า ชิบหายละเออ
<laughs> ไอ้เหี้ยเหลือทำไมวะไอ้เหี้ย
ออก ออกทางเคาน์เตอร์ไปแล้วแม่งเอ้ย อะ
นั่นไง
ออกทางนู้นเลย อืม
เอา โอ้ยเกลียดโดนด้วย
เอาไม่โดน
โอ้
เอาเชี่ย แม่งลงล่างเฉย โอ้ยล้ม ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งแม่งดันเป็นหายตัวจริงซะงั้นนึกว่าหายตัวปลอมแม่งเอ้ย
โอ้เคาน์เตอร์
เอาโดนโดนสวน
เคาน์เตอร์ เฮ้ย
เอ้าไอ้ชิบไม่โดนเฉยโอ้ย โอ้ยตายเลย เอ้า ไอ้ ไอ้เหี้ยไปถีบถีบโดน แม่งออกมาถีบโดนปุ๊บไอ้เหี้ยดีเลยเลยทีนี้โอ้โห โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเอ้าเหี้ย
เอา ไม่ถึง
เอาเหี้ยกดไม่ติด เอาเหี้ยกดไม่ติดอีกอะ
โอ้ย
เอาแคนโอ้
โอ้ยชิบเผา
ทันไหม ไม่ทันไอ้เหี้ย
เอา
โดนด้วยเว้ย
เอาเรียบร้อย เอาไม่เปลี่ยนตัวชิบหายแล้วเปลี่ยนตัว
เฮ้ย
เอา
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยลงไม่โดนเฉย เปลี่ยนตัวแล้วเออ เอา โอ้โห โอ้ เฮ้ยไอ้เชี่ยตามทัน
เฮ้ยเอ้าเหี้ย
โอ้ เอา
โอ้แคนโอ้
เอาไม่ โอ้ยแม่งเอาเอา ไอ้เหี้ยแม่งหลบหอกไปด้วยเลย
เฮ้ยเอาเหี้ยกดไม่ติด
โอ้ยเหี้ยแม่ง อื้อหือตาย
แตก
ไอ้เหี้ยลำ ลำอย่างนานไอ้สัตว์เอ้ย หลบ
โอ้ยไม่ติด
แทงแทงทะลุ ไม่ใช่ไม่ติดมันแทงทะลุไปเลยเมื่อกี้นี้
ไม่ ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมอ่ะไอ้เหี้ยกดออกท่ากดออกท่าเว้ยเหี้ยแต่ไม่กดไม่ติด โอ้โหมันจะออกไงวะเนี่ย
เฮ้ยจะหมดแล้ว
อื้อ
โอ้ย
เฮ้ยเคาน์เตอร์นั่นเนี่ยว่าอะไรเหี้ย
โอ้ยแม่งเฮ้ย ลงมาแล้วกดกดท่าไม่ติดเฉยสัตว์เอ้ยแบบลงมาแล้วกดใส่ท่าต่อให้ต่อเนื่องแต่แม่งไม่ไม่ได้
เออ
ไม่ตายแม่งเฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้
ปัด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 อืม เอา โอ้ยอย่าละ โอ้ย โอ้ยหมดพอดีโอเคท่าเบาแล้ว โอ้เขากูก็
ทางไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้จะตายเลยเหี้ย
เออ เออ โอ้ไปตัว ชิบหายแล้วอ่าเรียบร้อย โอ้
เฮ้ยกดผิด โอ้ย
อืมดาบ เหี้ย
この世に悪の栄えた試しはない。
この暗い世界に一つだけでもいいから幸せはありますか。